สวัสดีครับ ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับ ก็จะขอบรรยายความรู้ หรือให้ความรู้ ทางด้านหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา กับความรู้เหล่าอื่นที่ประกอบ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจของผู้ใคร่ในการศึกษา ได้โปรดใช้วิจารณญาณ ให้มากๆด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง สังสารวัฏ กับการเวียนว่าย ตายเกิด และ ฝั่ง คือพระนิพพาน คือจะพูดถึงเรื่องฝั่งนี้คือสังสารวัฏนั่นเองนะครับ ฝั่งโน้นก็คือพระนิพพาน ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาก็จะข้าม ไปสู่ฝั่งพระนิพพาน เพื่อความไม่ เกิด เพื่อความ สิ้นสุดแห่งทุกข์นั่นเอง เพราะฝั่งนี้คือสังสารวัฏนั้นน่ะ คือเรื่องของกองทุกข์ทั้งปวง ที่พระพุทธองค์ตรัสนะครับ ท่านเรียกว่าห้วงน้ำใหญ่ คือตกอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหา นะครับ เป็นวังวนเรียกว่าสังสารวัฏคือการเวียนตายเวียนเกิด เป็นวังวนที่ให้สัตว์นี้ตกอยู่ในกองทุกข์ มีประการต่างๆ เวียนเกิดเวียนตายไม่สามารถออกจากวงเวียนนี้ได้ เรียกว่าฝั่งแห่งวัฏสงสารทางกันดาร ส่วนฝั่งโน้นคือพระนิพพาน คือไม่มีการเวียนตายเวียนเกิด เป็นแดนบรมสุข นั่นเองนะครับ แต่การที่จะข้ามจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นได้ เป็นของได้ยาก เพราะสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นน่ะ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหา และเป็นห้วงน้ำใหญ่ ท่วมจิตใจของมนุษย์ของสัตว์ทั้งหลายนะครับ กิเลสตัณหากิเลสก็คือโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ ถีนมิทธะคือความหดหู่ใจวิกิจิตฉาความลังเลสงสัยอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน อหิริคือความไม่ละอายต่อบาป อโนตัปปะคือความไม่เกรงกลัวต่อบาป กิเลส10ประการนี้จะเป็นเครื่อง ข้องอยู่ในภพ เป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ไว้ในภพนะครับ จากนั้นก็ยังมีอีกตัณหา3ประการคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาก็คือความอยากได้ในกาม อยากได้ในกามก็คือสิ่งที่เป็นกามคุณต่างๆทำไมล่ะครับ เพราะกามนี้มันให้ ชื่นใจให้มีความสุข เรียกว่ากามคุณนั่นเอง เรียกว่าวัตถุกาม และกิเลสกามคือความอยากได้ใคร่มีนั่นเอง ภาวะตัณหาก็คือความอยากไป ได้ ในสภาวะที่ให้เกิดความสุข คืออยากเป็นเทวดาอยากเป็นมนุษย์สมบัติอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรียกว่าภาวะตัณหา วิภวะตัณหาก็คือความอยากไม่เป็นนู่นไม่เป็นนี่ เพราะเห็นว่าเมื่อเกิดเป็นแล้วมีแล้วก็จะเกิดทุกข์นั่นเอง ก็ไม่อยากความไม่อยากเป็นนั่นเป็นนี่ก็เป็นความอยากชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเรียกว่าวิภวะตัณหานั่นเอง สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่ากิเลสตัณหาเป็นเครื่องมัดไว้ จากนั้นยังมีโอคะ ทางกันดารนี้นะครับ จะข้ามไปสู่ฝั่งนู้นได้จะต้องมีเรือสำเภา ข้ามไปใช่ไหมล่ะถ้าเราจะข้ามไปถึงเกาะ อื่น ถ้าในโลกมนุษย์นี่ก็ขี่เรือไปนั่นเองนะครับ แต่ในทางธรรม เรือสำเภาก็คือปัญญานั่นเอง พาเราไปเราก็คือใครล่ะครับเราก็คือดวงจิต จิตที่ประกอบไปด้วย เริ่มต้นจริงๆจิตเกิดจาก พลังงานจักรวาลคือความว่าง ลึกที่สุดนู้นนะ แล้วค่อยๆแปดเปื้อนไปด้วยกิเลสทั้ง10ประการนี้ ก็จะเป็นระดับของพลังงานขึ้นมา นี่คือลักษณะของจิต จากนั้นจะพาจิตข้ามไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั้นน่ะ จิตจะต้องขี่เรือไปก็คือขี่เรือคือปัญญานั่นเอง นะครับ ถึงจะข้ามไปถึงฝั่งพระนิพพานได้ ในขณะที่จะข้ามไปเนี่ย บริเวณ จะข้ามเนี่ยท่านเรียกว่ามีโอคะ หรือว่าห้วงน้ำใหญ่4ประการ ที่คอยท่วมจิตใจสัตว์ ให้หนักให้ตกจมลงไปไม่สามารถจะข้ามไปได้ ผู้จะเก่งกล้าสามารถจะต้องประกอบ เรือสำเภาขึ้นคือปัญญานั่นเอง เป็นผู้ประกอบเรือสำเภาขึ้น ขี่ล่องลอยข้ามไปสู่ห้วง ข้ามห้วงน้ำใหญ่ไปสู่แดนนิพพานได้ ห้วงน้ำที่คอยกางกั้น คอยท่วมใจสัตว์อยู่ก็คือกาม นะครับ ห้วงน้ำท่วมใจก็คือกาม ก็อยู่ในกลุ่มของกิเลสนั่นแหละครับกิเลสตัณหานั่นแหละ กามก็มีทั้งวัสดุกามและกิเลสกามใช่ไหมล่ะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าใคร่น่าพอใจธรรมอารมณ์เรื่องราวที่เกิดกิเลส อันอื่นตามมาเรียกว่ากิเลสกามนั่นเอง ที่เราได้ประสบพบเจออยู่เนี่ยอันไหนมันน่ารักน่าใคร่น่าชอบใจ นั่นแหละเรียกว่ากาม กิเลสกามและวัสดุกาม น้ำท่วมใจสัตว์ข้อที่สองก็คือทิฏฐิ คือความคิดความเห็นนั่นเองนะครับที่เกิดขึ้นในจิตในใจ ทิฏฐิแปลว่าความคิดเห็นความเห็นใช่ไหมล่ะทั้งเห็นถูกและเห็นผิดนั่นแหละ เห็นผิด ก็มี เห็นผิดหนักๆคือพวกอกริยทิฏฐิอเหตุกะทิฏฐิดังที่ทางสำนักได้อธิบายไปแล้ว ทิฏฐิ62เป็นต้น ตลอดถึงสัมมาทิฏฐิก็เหมือนกันนะครับ เมื่อรู้มิจฉาทิฏฐิแล้วสัมมาทิฏฐิคือความรู้นี่ก็เป็นทิฏฐิเหมือนกันนะครับ เป็นความรู้ชอบ ก็เป็นทิฏฐิชนิดหนึ่งนะครับ แต่ท่านหมายเอาที่เครื่องข้องที่สำคัญทำให้จิตใจจมลงอยู่ใต้ ห้วงน้ำก็คือมิจฉาทิฏฐิ นะครับ นี่เรียกว่าห้วงน้ำที่ท่วมใจสัตว์ เพราะจิตใจเราเนี่ยประกอบด้วย สัญญาสังขารใช่ไหมล่ะเมื่อทะยานไปแล้วก็เกิดความรู้ความเห็นความปรุงแต่งเกิดทิฏฐิขึ้นมานั่นเองความคิดความเห็นนั่นเอง ข้อที่สามก็คือห้วงน้ำท่วมใจสัตว์ก็คือภพ คือภพน้อยภพใหญ่นั่นเองนะครับกามมาภพรูปมาภพอรูปมาภพ กามมาภพก็นับตั้งแต่ อเวจีมหานรกขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นที่6นู่นน่ะเรียกว่ากามมาภพ หรือภพพวกนี้ได้มีเสพกามมีเครื่อง อลังการสนุกสนาน นั่นเรียกว่ากาม ส่วน รูปมาภพคือรูป คือพรหมโลก จะไม่เกี่ยวกับกามแล้วนะครับ คือท่านข่มกามพวกนี้ไว้แล้วไปติดอยู่ในฌาน นั่นเองเรียกว่ารูปภพ ส่วนอรูปภพก็คือพรหมชั้นสูงสุดอ่ะสี่ชั้นสูงสูงนั่นน่ะ ซึ่งท่านบำเพ็ญฌานในระดับลึกนั่นเอง นับตั้งแต่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะนั่นนะ เรียกว่าอารูปภพ คือภพที่มีดวงจิตอยู่แต่ไม่มีรูปนั่นเอง อันนี้เรียกว่าลักษณะภพ เป็นที่รองรับดวงวิญญาณที่เวียนเกิดเวียนตาย ใครบำเพ็ญฌานสมาบัติก็จะไปเกิดในพรหมโลก ใครบำเพ็ญคุณงามความดีก็จะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ใครกระทำไม่ดีก็จะตกไปในแดนอบายทั้งสี่ คือเปรตอสุรกายนรกสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เรียกว่าลักษณะของภพ เดี๋ยวก็หมดอายุในภพก็เกิดเวียนไปภพใหม่ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในภพพรหมโลกแล้วมันจะอยู่ตลอด เพราะว่าเหตุของพรหมโลกก็เกิดจากการกระทำกรรมมีระยะเวลาของการทำกรรม ผลของกรรมไม่ต้องมีระยะเวลา แต่ต่างมิติเท่านั้นเองเวลาก็ต่างกันไปแต่ต้องหมดเวลา จึงมีการเวียนเกิดเวียนตายนั่นเองเรียกว่าภพ ก็มีกามภพรูปมาภพอรูปมาภพดังกล่าว ข้อที่สี่ก็คือห้วงน้ำท่วมใจ ของสัตว์นะครับคืออวิชชา อวิชชานี้ก็คือความไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้ให้เหตุให้ทุกข์เกิดไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ทางให้ถึงความดับทุกข์นั่นเอง ไม่รู้ว่าทุกข์เป็นยังไงก็สู้ชีวิตไปตาม ลอยๆไปตามเกิดมาก็สู้กันไปนั่นแหละเรียกว่าไม่รู้จักทุกข์กันนะครับทำมาหากิน ไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่มีปัญญารู้ว่าอันไหนคือทุกข์ การเกิดมาเป็นทุกข์ไหมก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับทุกข์ก็ร้องไห้ไปต่อไปก็สู้ไปนั่นแหละเรียกว่าปัญญาน้อยนั่นเอง เรียกว่าไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุให้ทุกข์เกิด ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ทางให้ถึงความดับทุกข์ โอคะทั้งสี่นี้แหละครับท่วมใจสัตว์อยู่คือกามโมคะทิฏโทคะภโวคะและอวิชโชคะ คือกามทิฏฐิภพและอวิชชา จะคอยท่วมจิตใจสัตว์ให้หนักให้จมอยู่ไม่สามารถข้ามไปสู่ห้วง ข้างหน้าคือพระนิพพานได้ ผู้ที่จะข้ามไปได้จะต้องมีสติปัญญา นะครับ เห็นกาม โดยความเป็นกามโดยความเป็นคุณ เห็นกามโดยความเป็นโทษ นะครับเห็นทั้งคุณทั้งโทษนั่นเอง เห็นทิฏฐิ โดยความ เป็นคุณก็คือสัมมาทิฏฐิ และก่อให้เกิดการกระทำดีไปเกิดในภพที่ดีใช่ไหมล่ะ เห็นโทษของมิจฉาทิฏฐิ นั่นเองโดยความเป็นโทษ เห็นภพนี้นะครับภพที่สุขก็ดีนะครับเห็นความไม่จีรังของภพนั่นเอง เรียกว่าเห็นความสุขในภพคือภพที่มีความสุขก็มีนะครับฝ่ายดี เรียกว่าฝ่ายให้คุณภพที่ฝ่ายให้โทษก็จะเป็นอบายภูมิใช่ไหมล่ะ ก็เห็นความเป็นโทษในภพ ตลอดถึงความไม่จีรังของภพนั่นเอง เกิดแล้วก็เปลี่ยนไปนั่นเองเรียกว่า เห็นทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายโทษ อวิชชาเนี่ย ก็คือเห็นความเป็นโทษของความไม่รู้นั่นเอง ก็เกิดความรู้ขึ้นมาใช่ไหมล่ะก็รู้เรียนรู้ในเรื่องทุกข์ ทำความเข้าใจในเรื่องทุกข์ ตามทางคำบัณฑิตพุทธบัณฑิต ตัดไว้นะครับ มาประกาศพระศาสนาไว้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ก็เรียนรู้เรื่องทุกข์ เรียนรู้ถึงความดับทุกข์ เรียนรู้ถึง เหตุให้ทุกข์เกิด เรียนรู้ทางให้ถึงความดับทุกข์ ทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วก็ นำไปประพฤติปฏิบัติ ใช่ไหมล่ะครับการทำความเข้าใจทั้งหมดนั้นเรียกว่าปัญญาเรียกคือวิชาเกิดขึ้น เมื่อวิชาเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆขยายความรู้นั้นขึ้น นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติดีขึ้น เรียกว่าการละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วนั่นเอง การละชั่วทำดีการทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนเปรียบเสมือนเราหุงหาอาหารเนี่ย จะหุงข้าวให้สุกก็ต้องประกอบขึ้น ใช้เวลาถึงจะสุก การสั่งสมศีลสมาธิปัญญาเพื่อจะข้าม ห้วงกิเลสตัณหาเข้าสู่แดนนิพพานก็เช่นกัน ก็คือการสั่งสมความรู้วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีแล้วชาติแล้วชาติเล่า ใช่ไหมล่ะ อันเรียกว่าใช้เวลาเป็นกัปเป็นกัลป์ เลยทีเดียวนะครับถึงจะข้ามห้วงน้ำคือกิเลสได้ ห้วงน้ำคือกามทิฏฐิภพอวิชชา ข้ามกิเลสตัณหาคือโลภโกรธหลง มานะทิฏฐิ ความหดหู่ใจวิจิกิจฉาลังเลความฟุ้งซ่านอหิริอโนตปะ ข้ามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาได้ แต่ต้องประกอบเรือ คือ ปัญญา นั่นเองนะครับรู้ทุกข์ รู้เหตุให้ทุกข์เกิด รู้ความดับทุกข์และทางให้ถึงความดับทุกข์ นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่มีปัญญาพอเราก็จะข้ามไม่ได้ใช่ไหมล่ะพอห่วงน้ำมันจะท่วมใจให้เกิด กิเลสตัณหาอยู่เสมอ อย่างเช่นเราได้ยินเรื่องสงครามอย่างนี้นะครับ สงครามนี่มันเป็นแค่ผลพวงของกิเลสตัณหาเท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องนอกๆแต่ต้นเหตุภายในมันก็เกิดจากกิเลสใช่ไหมล่ะ และกรรมที่เคยกระทำร่วมกันมา ก็มันเกิดจาก ภพนั่นแหละ พอได้กระทำกรรมมีภพให้เกิดวนเวียนทำมีเวรภัยต่อกันอยู่ในภพชาตินั่นแหละ ได้กระทำกรรมต่อกัน ทั้งกรรมในอดีตเกิดมาเจอกันได้แก้แค้นกันนั่นเอง กรรมในปัจจุบันก็เกิดความโลภอยากได้ของกันใช่ไหมล่ะ ทะเลาะกันแล้วก็เกิดโทสะความโกรธขึ้น โมหะก็หลงรักหลงชัง มานะก็ความสำคัญตน ทิฏฐิคิดเห็นต่างๆนานาไป ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันขึ้นในปัจจุบันใหม่นี้เรียกว่าเกิดเป็นสงคราม นั่นเองก็ผลพวงมาจากความโลภความโกรธความหลงที่เกิดขึ้นในจิต นั่นเองจะเป็นสงครามใหญ่ๆระดับประเทศก็เกิดจากในดวงจิตของ ชุมชนแต่ละชุมชนหรือของผู้นำชุมชนนั้นๆนะครับ เกิดจากตัวกิเลสตัณหามานะทิฏฐินี่แหละ จึงเป็นผลพวงของสงคราม เกิดมาแล้วเกิดสงครามก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งฆ่ากันทำร้ายกัน ก็เกิดเป็นกรรมใช่ไหมล่ะ แล้วกรรมฝ่ายทำร้ายกันเกิดเป็นกรรมในปัจจุบัน พอตายไปก็เป็นภพใช่ไหมล่ะไปภพที่รองรับกรรมแล้วทีเนี้ย พอเกิดในภพใหม่ก็ไป มีเวรภัยต่อกันอยู่เรื่อยไปนั่นเอง พอมีเวรภัยด้วยกันเกิดเจอกันอีกก็ทะเลาะกันแก้แค้นกันอีกเพราะว่าอะไรมันมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม พาจิต วนเวียนอยู่ในภพ ก็อย่างที่กล่าวมานั่นนะ พาจิตจมอยู่ในห้วงน้ำ คือกิเลสตัณหากามทิฏฐิภพอวิชชา วนเวียนอยู่อย่างนี้ ผู้ที่จะข้ามห้วงน้ำดังกล่าวก็คือใช้ปัญญา ทำสร้างปัญญาขึ้นเป็นเรือใบพาดวงจิตนี้ขับขี่ข้ามไปสู่แดนนิพพานนั่นเอง อันนี้คือเป็นหลัก ความรู้ ว่าสิ่งที่พาจิตใจคล้องอยู่ในภพ นะครับ จิตวิญญาณคล้องอยู่ในภพนั่นก็คือกาม คือกิเลสตัณหา จะข้ามภพได้ก็จะต้องมีปัญญา รู้กามรู้กิเลสตัณหารู้ทิฏฐิรู้ภพโดยความเป็นคุณและรู้ความเป็นโทษ จากนั้นก็ทำความเข้าใจถึง หน่ายคลายกำหนัดและจะหลุดพ้นออกไป ก็ใช้ปัญญาเป็นผู้รู้รู้แล้วหน่าย หน่ายจึงคลายกำหนัด ก็จะวางทั้งวิชาทั้งอวิชชานั่นแหละ ทั้งรู้ทั้งรู้จริงทั้งรู้ไม่จริงนั่นแหละวางหมดถึงจะข้ามไปสู่แดนพระนิพพานได้ ก็จะถึงฝั่งคือพระนิพพานนั่นเอง อันนี้บรรยายหลักธรรมลึกหน่อยนะครับ แต่ไม่ค่อยละเอียด แต่ก็จะวางเป็นหลักบรรทัดฐานถ้าผู้ใดได้ศึกษา คัมภีร์ในทางพระพุทธศาสนามาแล้ว ก็จะเข้าใจง่าย ถึงไม่อธิบายละเอียดในแต่ละข้อก็ตามนะครับ แต่ถ้าผู้ฟังใหม่ก็จะงงๆอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการได้ฟังธรรม อย่างน้อยขณะที่ฟังก็ได้ระงับดับ กิเลสตัณหา ให้ที่เกิดขึ้นในใจเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน นะครับเพราะการฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศล เพราะขณะที่ฟังก็ยับยั้ง ชั่ง กิเลสตัณหาไม่ให้กำเริบเสบสารนั่นเองนะครับ บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ